บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าถนนอโศกครับ พนักงานก็กำลังหลั่งไหลเข้าสู่ที่ทำงานนะครับผม เป็นบรรยากาศมาฝากครับ ครับ ชีวิตชาวกรุงนะครับ ตื่นเช้ามาก็มุ่งเข้าที่ทำงานครับ ต่างฝ่ายก็ต่างฟ้าวนะครับเนาะ <laughs> ต่างฝ่ายก็ต่างฟ้าวนะครับ กลัวไม่ทันงานนะครับ การจราจรก็อาจจะแน่นหนาสักหน่อยนะครับ มันธรรมดา ทุกวันนี้รถราก็เยอะครับเพื่อนๆ ยุคปี 56 57 เนี่ยยังวิ่งตัดขวาได้อยู่นะ แต่ตั้งแต่มีเนี่ยแหละ ไม่อยากนั่นนะ ตั้งแต่มีการส่งของถึงที่ก็เลยทำให้จราจรบนท้องถนนไม่เคยว่างนะครับ ทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืนครับ เมื่อก่อนมันบ่มีนะครับ มันบ่มีก็เลยถนนมันก็โล่งนะ มีแค่รถแท็กซี่ รถมอไซค์ มอไซค์วิน แต่เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นแกร็บนะครับเนาะ แล่นตลอด 24 ชั่วโมง เห็นว่าท้องถนนก็เลยบ่เงียบเหงานะครับเนาะ เห็นบ่ เจ้าจะส่งของประจำทุกคืนทุกมื้อครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง <laughs> ทำให้ท้องถนนไม่เงียบเหงานะครับเนาะ